สวัสดีค่ะอยู่ผมในช่องกระตุกช่องวันนี้เราจะมาเล่นเกมมาครับใน มันเกมชื่อว่า Break War กันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย แป๊บนึงนะ โอเค ป้ายเต็ม รอครับรอ เราจึงกดตรงนี้เป็นสีเขียวแล้ว เฮ้ยตรงนั้นรีอยู่ แล้วเข้านะฮะ แล้วจะเขียนว่าเบสวัวนะครับ คอยมองไม่เห็น เอาละ รอ เฮ้ย เข้าทันนะครับ ดูสิไล่ ว่า โอ้ยอยู่สีชมพูปะโถ โอ้ยเดี๋ยว นี่โปเกมอน โอ้เพิ่งจะรู้นะที่ตกทางนี้ มาเล่นเวทวอลด้วย เอาเริ่มเกม โอ้อีกจุดนี้ เก็บ ทุบ เรา เอาเลย รู้สึกว่าตรงกลางจะเป็นตรงโน้นฮะ ทำไมมันไม่ดับเลยฟ้า ของแป้งทำไม ดับแล้วดับแล้ว โอ้พอจะปั๊บดับปั๊บเลย เหล็ก เป็นไงเสียงไหมครับ เตียงก็อยู่ตรงนี้อะเนาะ รู้สึกว่าเพื่อนคนนี้เขาจะพร้อมแล้ว แล้วเพื่อนคนนั้นไม่ใส่เหี้ยอะไรไปเลยเหรอเดี๋ยวก็โดนฆ่าหรอก ใครเปิด ใครได้ ของฟรี อย่างแรกที่ต้องป้องกันตัวได้ก็คือ ซื้อมานี่อันนี้มาเลย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ใช้ทองใช้เหล็ก เจ็ดกล่อง กล่องนี้ บล็อก บล็อกบล็อก ต่อไปก็อาหาร